สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว วันที่ 30 เดือน 11 ปี 68 นะครับผม 3 ฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ผมให้ 6 นะ เมื่อวานนี้ผมให้ 6 นะครับ ผมเน้นเป็นพิเศษแล้วก็ปกติ ไม่มา รอบที่เน้นเนี่ยไม่เข้าเลย เข้าเป็นรอบสุดท้ายเลยนะ VIP ออกมา 65 นะ สุดท้ายเลยทุกคน 65 อยู่ใน 6 คู่อยู่ รอบสุดท้ายเลย ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะ ก็ไหล 6 นั่นแหละนะ หวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียววันนี้ก็ถ้าไหล 6 นะก็ขอจับ 6 อีกแล้วกันนะ 6 อีกก็ได้นะ 6 นะครับก็จะมี 61 62 64 60 69 68 กันนะครับ 67 แล้วก็ 63 ไม่มีแต่ 65 นะ กับ 66 สูตรเม็ดเดียวผมเอา 6 นะ แต่ว่าสูตรแยกน้อยนี่ผมไม่ได้เอา 6 นะ ผมเอาตัวอื่นนะ วันนี้วันที่ 30 เนาะ 30 ขอให้ไหล6อีกแล้วกันนะ รอบที่เน้นก็จะเป็นหวยฮานอยปกตินะ กับ V แล้วกันนะ พิเศษผมว่าไม่น่าจะมานะ พิเศษนี่อยากจับก็ได้ไม่จับก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมานะ พิเศษนะไม่น่าจะมานะทุกคนนะ เอาแค่2ฮานอยก็ได้นะถ้าทุนน้อยนะไม่อยากจับหลายนอยนะ เอา2ฮานอยนี่ก็ได้เป็นฮานอย ปกติกับ V นะ แต่ผมจะเน้นเป็นปกติมากกว่านะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 61 62 64 แล้วก็ 60นี่แหละทุกคนนะก็จบไปแล้วสำหรับ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว3ฮานอยนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ